ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนพบกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายสบายสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มิชาสีดาได้เอาภาพบรรยากาศของหน้าฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศเยอรมันมาให้รับชมกันเด้อจ้าเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ได้เห็นแต่พ่อใหญ่มิชาผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดาบ่ได้ไปนำ เพราะว่ายายสีดาไปทำงานจ้า ว่าสิไปถ่ายทำกันในวันหยุด แต่ว่าเกิดอาการฝนตกเบิดมื้อจ้ะ ฝนตกรินเบิดมื้อ ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายวิดีโอนำกัน พ่อใหญ่มิชาลาวใจดีจ้ะ หลังเลิกงานลาวก็เลยได้ไปถ่ายรูปบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูจ้ะ ป๊าด งามงามจ้ะ สีเหลือง สีแดง สวยงามมากๆ เลยจ้า จากคลิปวิดีโอที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นสวนอยู่ใกล้ๆ บ้านจ้ะ บ่ไกลจากบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ายายสีดาว่าถ้าเกิดรอไปอาทิตย์หน้า ย้านมันร่วงเบิดหนีจากจ้ะ ก็สิบ่ได้ภาพคลิปวิดีโอบรรยากาศสีสันที่สวยงามมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้มาถ่ายทำกันมื้อนี้วันนี้จ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอของมิชา สีดาแล้ว ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเฮา ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม พร้อมกับกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของเฮาจ้า สำหรับวิดีโอนี้มิชา สีดากะสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 กันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า